สวัสดีค่ะ ใครๆก็ทำได้ วันนี้เป็น อี พี ที่ห้าสิบเอ็ด ของการแบ่งปันแห่งศรัทธาที่ทาง CHENYAA จะมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับการสวดมนต์เป็นสิ่งสำคัญ ต้องเลือกบทสวดมนต์หรือบทบริกรรมมาเป็นองค์ภาวนาอย่างไรค่ะ น้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์หลวงปู่ทวด องค์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ หลวงปู่องค์ปัจจุบัน องค์หลวงตาม้า และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกองค์ทุกท่าน ด้วยเสียงกล้าว อย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ การทำความดีนั้น เราจะต้องทำอยู่เสมอ เพื่อให้เป็นที่พึ่งของจิต เพื่อเป็นอารมณ์ของจิต เพื่อให้เป็นมรรค คือทางดำเนินไปของจิต จึงจะเห็นผลของความดี การสวดมนต์มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่มหาศาล ถ้าผู้สวดน้อมจิตให้อยู่กับบทสวดมนต์ ถ้าสวดด้วยความศรัทธา ตั้งมั่นจริงๆ ขณะสวดมนต์หรือสวดพระคาถาใดๆก็ตาม จิตจะรวมพลังอยู่ในคลื่นพุทธมนต์ของบทสวดมนต์หรือบทพระคาถาต่างๆ ที่นำมาสวดให้มีพลัง พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดขึ้น อีกทั้งในขณะสวดมนต์ จิตที่จดจ่อกับบทสวดมนต์นั้นมีทานศีล ภาวนา ครบถ้วน การสวดมนต์หรือการสวดบทพระคาถาใดๆก็ตาม เป็นพุทธมนต์ล้วนมีพุทธคุณทั้งสิ้น เป็นสิ่งที่ดีทั้งหมด ส่วนผู้ใด จะนำบทสวดบทใดมาใช้ให้เกิดประโยชน์นั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้นั้นจะเลือกสวดเองด้วยใจที่ศรัทธาด้วยใจที่เป็นบุญกุศลจริงๆ การสวดมนต์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เป็นการทำฐาน เพราะการสวดมนต์เป็นการเตรียมกาย เตรียมใจให้พร้อม เป็นการทำปัจจัยให้ถึงพร้อม เพื่อก้าวไปสู่การทำสมาธิต่อไปค่ะ อีกทั้งการสวดมนต์ยังเป็นประโยชน์ต่อผู้สวดมนต์ สามารถช่วยให้ผู้สวดมนต์ที่ได้สวดมนต์และปฏิบัติอย่างต่อเนื่องด้วยความตั้งใจและมีจิตเป็นสมาธิและเข้าสู่ขั้นตอนการเจริญปัญญาจะหาทางออกบอกตัวเองได้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างดีในทุกๆด้าน ก่อให้เกิดคุณประโยชน์ได้อย่างมากมายทั้งทางโลกและทางธรรมนั่นเองค่ะ การที่จะได้รับสิ่งที่ดีหรือเปลี่ยนจากร้ายๆกลายเป็นดีได้นั้นจะเกิดขึ้นเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่ผู้นั้นได้สร้างสมมาและมีปัจจัยหลายประการเป็นองค์ประกอบที่มาเกี่ยวข้องทำให้สิ่งที่เราปรารถนา สำเร็จช้าก็อย่าท้อนะคะ ความสำเร็จรอเราอยู่ข้างหน้าค่ะ การสวดมนต์ภาวนาเป็นการหาอุบาย ฝึกใจให้จับอยู่ในอารมณ์เดียว หรือทำความดี บันทึกบุญ ทำให้ใจอยู่ในคลื่นพลังของบุญ หรืออยู่กับสิ่งที่เราใช้เป็นเครื่องเบนกระแสให้ใจออกห่างจากความชั่วและสิ่งไม่ดีต่างๆ ไม่สอดสายส่งใจไปที่อื่น สิ่งนี้เรียกว่าสมาธิ หรือถ้าเรียกตามชื่อของกรรมฐานว่าสมถกรรมฐาน เป็นอุบายทำให้จิตสงบ การทำให้ใจเกิดความสงบได้ ไม่ว่าจะโดยวิธีใดก็ตาม เรียกว่าสมถะทั้งนั้นค่ะ ถ้าผู้ใดได้ฝึกทำให้ใจที่ดิ้นรนสามารถระงับลงได้ ทำให้ใจอยู่ในอารมณ์เดียวได้นานๆ เช่น การสวดมนต์ภาวนา หรือสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิ หรือไตรสรณคม หรือบทอื่นๆ ที่จิตจดจ่ออยู่กับการสวดมนต์ จิตจะไม่สอดสาย ส่งใจไปที่อื่น จิตจะเป็นสมาธิ จะรับรู้ได้ถึงอาการกายเบา ใจว่างเบา หรือเรียกว่าผู้นั้นได้เข้าสู่ขั้นตอนของการทำสมถกรรมฐานค่ะ เมื่อสามารถระงับใจทรงอารมณ์อันเดียวให้อยู่นานๆได้ ก็สามารถเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป คือการฝึกปฏิบัติด้านวิปัสสนา ที่เรียกได้ว่าฌานที่หนึ่ง ฌานที่สอง ฌานที่สาม ฌานที่สี่ ตามลำดับนั่นเองค่ะ อย่างนี้เรียกว่าอธิจิตสิกขา เมื่อฝึกให้จิตเป็นสมาธิตั้งมั่นถึงลำดับฌานแล้ว ก็จะเข้าสู่การฝึกให้จิตยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น หรือเข้ามากระทบใจตามความเป็นจริงได้ ไม่ฝืนธรรมชาติ ฝึกให้จิตได้เรียนรู้ตามความเป็นจริง คือเจริญศีล สมาธิ ปัญญา นั่นเองค่ะ ผู้ใดที่ได้มีการฝึกปฏิบัติเจริญศีล สมาธิ และปัญญาแล้ว จิตได้รับการฝึกพัฒนาก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องดีแล้ว ก็จะไม่โฟกัสกำหนดที่การสวดมนต์ แต่ก็ยังต้องสวดมนต์เช้า สวดมนต์เย็น แต่จะเน้นด้านการทำกรรมฐานเพื่อเจริญปัญญาให้มาก พิจารณาทุกอย่างที่เข้ามากระทบทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ จากรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสบ่อยๆ ทำได้ตลอดต่อเนื่อง ส่วนผู้ที่เพิ่งเริ่มฝึกก็ค่อยๆ สร้างสมบุญบารมี ก็ต้องเริ่มจากการปูพื้นฐานให้จิต ปรับจูนจิตให้พร้อม เตรียมความพร้อม ให้กายและใจมีความตั้งมั่นแน่วแน่ มั่นคงก่อน ก็ต้องเริ่มทำ เริ่มฝึกเป็นขั้นเป็นตอนไป การจะไปให้ถึงจุดหมายสูงสุดคือพระนิพพานนั้น ต้องสร้างสมบุญบารมีให้เต็ม และแต่ละคนสร้างสมบุญบารมีมากน้อยไม่เท่ากัน จึงต้องสร้างสมบุญบารมีตามภูมิจิตภูมิธรรม ไม่สามารถข้ามขั้นตอนหรือก้าวกระโดดได้ และต้องลงมือฝึกปฏิบัติด้วยตนเอง ทำแทนกันไม่ได้ ฝึกจิตพัฒนาจิตให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง มีสติตั้งมั่นตลอด เรียนรู้เข้าใจทุกอย่างตามความเป็นจริงทุกอย่าง เป็นธรรมะ เป็นธรรมชาติ การสวดมนต์หรือสวดบทพระคาถาใดๆก็ตาม หรือจะใช้คำบริกรรมใดๆก็ตาม ควรต้องถูกจริตกับผู้สวดมนต์ภาวนานั้น หรือแม้แต่การตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาช่วยในระหว่างการฝึกปฏิบัติในการสร้างบารมีของตนเอง เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้าวเดินอย่างมั่นใจและตรงทาง เมื่อปฏิบัติต่อเนื่องแล้ว ทำให้ได้ตลอดต่อเนื่องที่นึกขึ้นได้ ทำได้ทุกอิริยาบถยืน เดิน นั่ง นอน ไม่หยุดทำนะคะ เมื่อบารมีธรรมสูงขึ้นแล้ว สามารถที่จะก้าวเดินไปด้วยตนเองได้แล้ว การยึดหรือการอธิษฐาน ขอบารมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาช่วย ก็จะค่อยๆเบาบางลงและหยุดลงได้ แต่จะเคารพเทิดทูนศรัทธาอย่างมั่นคงตลอดไป การอธิษฐานอาราธนาบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาใช้มาช่วยให้การทำความดีทำประโยชน์ต่างๆทำได้สำเร็จก็จะต้องมีความเพียรพยายาม มีวินัยเพื่อสร้างบุญบารมีของตนเองให้เกิดการพัฒนาให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย เพื่อจะได้พึ่งพาตนเองได้ ฝึกให้ใจมีความแข็งแกร่งกล้าหาญเด็ดเดี่ยว กล้าคิด กล้าตัดสินใจ ทำความดีและประโยชน์ต่างๆให้ปรากฏได้ด้วยตนเอง ต้องฝึกให้จิตมีกำลังเพื่อให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนให้ได้ และมีความอ่อนน้อมถ่อมตนตลอด การสวดมนต์ภาวนาจึงเป็นการปรับเปลี่ยนหรือเปิดทางให้ใจ ของผู้ปฏิบัติผู้สวดภาวนาเข้าสู่การยกระดับจิตให้สูงขึ้นได้ สามารถเข้าสู่การปฏิบัติขั้นตอนต่างๆจากสมถกรรมฐานไปสู่วิปัสสนากรรมฐาน พัฒนาเปลี่ยนจิตใจจากปุถุชนธรรมดาไปเป็นพระอริยสงฆ์หรือพระอริยบุคคลได้ มาสร้างฐานด้วยการสวดมนต์ภาวนา แผ่เมตตาโมทนาบุญ บันทึกบุญ พิจารณาทุกอย่างตามความเป็นจริง อธิษฐานด้วยส่งอารมณ์ดีได้ตลอด ให้จิตอยู่กับคลื่นบุญ คลื่นความดีตลอด ไม่รับคลื่นที่ไม่ดีเข้ามา และไม่ส่งคลื่นไม่ดีออกไป จิตอยู่กับพระ จิตอยู่กับบทสวด จิตอยู่กับจักรพรรดิ จิตอยู่กับไตรสรณคม อยู่กับพรหมวิหาร การฝึกสวดมนต์ภาวนา เป็นการหยุดกรรมไม่ดี ทางกายกรรม วจีกรรม จะหยุดมโนกรรมในอนาคต เพราะเพลินตั้งแต่เกิดมาแล้ว จำความได้ จิตได้บันทึกแต่เรื่องทางโลกล้วนๆ ไม่เคยหยุดเลย จิตทำงานบันทึกการกระทำกรรมทั้งดีไม่ดีไว้ตลอดเวลา เมื่ออยู่เฉยๆ จิตก็จะคิด การจะหยุดคิดได้ เพื่อหยุดคลื่นทางโลก หยุดได้ ด้วยการสวดมนต์ภาวนาเมื่อสวดไปจนรู้สึกเบาเพลิน ก็เอาคลื่นพลังงานบุญที่สวดจนเพลินนี้แผ่ออกไปยังคนที่เราต้องการแผ่เมตตาให้ แผ่ให้ลูกหลาน พ่อแม่ พี่น้อง ลุงป้าน้าอา หมู่ญาติ แผ่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเราที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ แผ่ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย การสร้างฐานด้วยการสวดมนต์ภาวนา เมื่อทำให้มาก ทำให้ได้ต่อเนื่อง จิตจะตื่นรู้และเกิดปัญญา ใช้ชีวิตอย่างมีสติที่ตั้งมั่น จิตจะพัฒนาจากจิตที่หยาบเป็นจิตที่ละเอียด จิตที่ได้รับการฝึกอบรม จิตจะพัฒนาด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ ทำให้ถึงพร้อมสมควรแก่เรา ละอวิชชา ทำลายอวิชชาให้หมดไปจากจิตของเราได้อย่างแท้จริง เกิดดวงตาเห็นธรรม สิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิด ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้อีกอย่างถาวร ผู้แบ่งปันขอเป็นกำลังใจและอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรและญาติธรรม นักปฏิบัติภาวนา นักสร้างบารมีทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ใครๆก็ทำได้ อี พี ของการแบ่งปันแห่งศรัทธาของทาง CHENYA ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สาธุในธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และติดตามว่าตอนต่อไปเราจะไปที่ไหนทำอะไรบ้างในคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆ